สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่2แล้วนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะคะ หลังจากที่เราร้อยชิ้นงานแล้ว ตอนนี้ก็จะเป็นการเชื่อมชิ้นงานแล้วนะคะ หลังจากที่เราร้อยลูกปัดได้ความยาวตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราอาจจะนำวัตถุมงคลของเรามาทาบดูนะคะว่า ความยาวจะพอดีกับวัตถุหรือยังนะคะ ถ้าหากว่า พอดีแล้วเราก็จะสามารถเชื่อมชิ้นงานได้เลยนะคะ สำหรับสาริกาองค์นี้นะคะ เราจะร้อยลูกปัดนะคะ ครอบไปที่กรอบทองที่มีอยู่แล้วเลย นะคะ เราไม่ได้แกะออก นะคะ ดังนั้นความหนาของลูกปัดก็จะมีมากขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ และจุดที่เราจะเอามาเชื่อมติดกันนะคะ ก็ จะเป็นการร้อย ค่อมห่วงไปเลยนะคะ ดังนั้น องค์นี้เราจะไม่ทำห่วงขึ้นจากลูกปัดนะคะ เราจะร้อยค่อมไปเลยนะคะ จะสังเกตเห็นว่าเราจะให้บริเวณตรงกลางนะคะ ให้เส้นเอ็นนะคะ ค่อมไปเลย แล้วก็ร้อยเชื่อมติดกันธรรมดาเหมือน ของบ่วงนาคบาทครั้งที่แล้วนะคะ เราจะ เติมลูกปัดนะคะ สีทอง นะคะ เพราะจะเป็นส่วนที่ แหว่งหายไปนะคะ เพื่อที่จะเชื่อม ต่อเข้าไปกับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วเติมลูกปัดสีขาวนะคะ ร้อยเชื่อมกับลูกปัดสีขาวอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เรา หลังจากที่เราใส่ลูกปัดสีทองแล้วนะคะ เราก็ จะร้อยไปที่ลูกปัด สีขาว นะคะ เราก็จะมองเห็นดังในคลิปนะคะ จะเห็นว่าด้านซ้ายมีลูกปัดสีขาว แล้วก็เชื่อมต่อด้วยลูกปัดสีทองนะคะ แล้วเราก็ไปร้อยกับลูกปัดสีขาวอีกเม็ดหนึ่ง นะคะ พยายามจัด ลูกปัดนะคะ ให้ค่อม ที่ตัวห่วงนะคะ เมื่อได้ดังในคลิปอย่างนี้แล้วนะคะ เราจะ นำลูกปัดสีส้มนะคะ เข้ามานะคะ แล้วก็ ไขว้เม็ดสีส้มนี้ เหมือนที่เราร้อยตามปกติค่ะ เมื่อเราได้แล้วเราก็ดึงเบาๆ พอดึงเบาๆเสร็จแล้วเราจัดลูกปัดให้ชิดกันนะคะ ตรงด้านที่เป็นห่วง แล้วเราจะเห็นว่า ขวามือจะเป็นสีส้ม แล้วก็ ซ้ายมือด้วยจะเป็นสีส้ม ปกติเราจะเติมใช่ไหมคะ แต่เราไม่เติมนะคะ เราจะร้อยเม็ดที่อยู่ปลายด้านขวามือนะคะ และซ้ายมือทั้งสองด้านนะคะ หลังจากที่เราร้อยลูกปัด ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะ ปกติเราจะเติมเนาะ แต่เราไม่เติมเนาะ เราร้อยด้านซ้ายและด้านขวา เพื่อให้สองด้าน เชื่อมต่อกัน เสร็จแล้วเราจะนำลูกปัดสีส้มอีกเม็ดนึงนะคะ มาร้อยไขว้กันนะคะ แล้วเราจะจัดให้ ห่วงอยู่ตรงกลาง ระหว่างลูกปัดพอดี ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเม็ดที่ เราจะร้อยไขว้นะคะ ชิ้นงานเราก็ใกล้จะสำเร็จเข้ามาทุกทีแล้วนะคะ แล้วก็ดึงเบาๆ ดึงเบาๆให้ลูกปัดนะคะ ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งของห่วงนะคะ ก็จะเป็นการ ร้อยลูกปัดล้อม รอบห่วงพอดีนะคะ เราก็ ลูก ใช้เชือกเอ็นนะคะ ร้อยที่เม็ดสีขาวแล้วทีนี้ ด้านขวามือนะคะ แล้วก็ใช้ ปลายเชือกเอ็นนะคะ ร้อยเม็ดสีขาวด้านซ้ายมือ นะคะ และเม็ดสุดท้ายเราก็จะทำการเชื่อมด้วย ลูกปัดสีทองค่ะ เราจะทำการ ร้อยปิด ด้วยลูกปัด สีทองเม็ดสุดท้ายนะคะ จะนำมาร้อยไขว้กัน หลังจากที่ร้อยไขว้กันเสร็จแล้ว ก็ให้นำปลาย เชือกเอ็นด้านใดด้านหนึ่ง ร้อยไปในรูลูกปัดตามแนวของเส้นเอ็น นะคะ เพื่อไป บรรจบกันที่มุมใดมุมหนึ่ง ให้เชือกเอ็นอยู่ใกล้กันประชิดกันที่สุด แล้วทำการมัดเงื่อนตายค่ะ ขวาทับซ้าย ซ้ายทับขวาสัก 2-3 รอบ หลังจากมัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ร้อย เชือกเอ็นด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ไปที่รูลูกปัด แล้วก็ดึงปมให้ไปซ่อนในรูลูกปัดเม็ดใดเม็ดหนึ่งนะคะ เพื่อจะไม่ให้มองเห็นปมของลูกปัดนะคะ แล้วก็ร้อยปลายเอ็นนะคะ ให้ไปไกลปมนะคะ ร้อยไปตามแนวของเชือกเอ็นนะคะ ไปสัก 4-5 เม็ดแล้วก็ตัดเส้นเอ็น นะคะ แล้วก็ร้อยบริเวณด้านหน้าเนี่ยค่ะ ใช้เอ็นอีกเส้นหนึ่ง ด้านหน้าและด้านหลัง ร้อยลูกปัดสีทองให้รอบเพื่อดึงนะคะ ดึงให้ กรอบมีความแน่นขึ้น แต่สำหรับ ชิ้นงานนี้ไม่ดึงนะคะ ไม่ร้อยลูกปัดด้านหน้า เหตุผลเพราะว่า เขาจะมีกรอบทองแล้วก็เราร้อยค่อม ที่ห่วงนะคะ แล้วเราก็จะใส่ห่วงเดิมของเขา กลับเข้าไปนะคะ ฉะนั้นเราก็ไม่ได้กังวลเรื่องของ ลูกปัดว่า จะหล่นจะหลุดนะคะ เพราะว่าในเรื่องของกรอบทองแล้วเขาจะมีความแข็งแรง ในอีกระดับหนึ่งเลยทีเดียว ก็เป็นอันเสร็จสิ้นสมบูรณ์สวยงามนะคะ เพิ่มมนต์ขลังและเสน่ห์ให้กับวัตถุมงคล ของเรานะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สามารถคอมเมนต์ให้คำแนะนำการทำคลิปมาได้นะคะ แล้วก็ต้องขออภัยที่คลิปมีเสียงสอดแทรกเยอะนะคะ เนื่องจากเป็นการอัดคลิปทำงานในเวลากลางวันด้วยค่ะ ทำไม่ยากใช่ไหมคะ ยังไงก็ทดลองทำกันดูนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ